ภัยไซเบอร์กับความเชื่อมั่นของคนไทย รัฐบาลจริงจังแก้ไขหรือเพียงโชว์ วิกฤตความเชื่อมั่นจากภัยไซเบอร์ที่กำลังกัดกร่อนสังคมไทย อย่างรุนแรงทำให้ประชาชนหลายคนกังวลและสงสัยว่ารัฐบาลจะแก้ไขปัญหานี้ได้จริงหรือไม่แต่นี่คือจุดที่น่าสนใจ รัฐบาลไทยได้เคลื่อนไหวอย่างจริงจัง โดยตั้งคณะกรรมการระดับชาติ เพื่อป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดอาชญากรรม ทางเทคโนโลยี ซึ่งนายอนุทินชาญวีรกุล นายกรัฐมนตรีได้รับผิดชอบ โดยตรงแสดงให้เห็นถึงความจริงจังในการแก้ไขปัญหานี้ แล้วทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญ ปัญหาภัยไซเบอร์ไม่ได้เกี่ยวข้องเพียงแค่ความเสียหายทางเศรษฐกิจ แต่ยังส่งผลต่อความเชื่อมั่นและความปลอดภัยของประชาชนอีกด้วย นายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยว่ารัฐบาลไม่เพียงแค่สั่งการแต่ยังลงมือทำจริง โดยได้ลงนามในคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีที่ สามสี่หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อบูรณาการการทำงานของหน่วยงานต่างๆ เช่นตำรวจหน่วยข่าวความมั่นคงกระทรวงดิจิทัล กระทรวงยุติธรรม และธนาคารแห่งประเทศไทย แต่ที่น่าสนใจคือรัฐบาลไม่ได้จำกัดการแก้ไขปัญหาเฉพาะภายในประเทศแต่ยังนำปัญหานี้เข้าไปอยู่ในทุกวงเจรจากับประเทศเพื่อนบ้าน เช่นกัมพูชา โดยได้เสนอเงื่อนไขสี่ข้อรวมถึงการปราบขบวนการสแกมเมอร์ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความจริงจังของรัฐบาลในการแก้ไขปัญหานี้อย่างห่วงโฉม แล้วคุณคิดยังไง การที่รัฐบาลตั้งคณะกรรมการระดับชาติ และนำปัญหานี้เข้าไปในการเจรจากับประเทศเพื่อนบ้านเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมหรือเปล่า หรือคุณคิดว่านี่เป็นเพียงการโชว์ของรัฐบาล ขอให้คุณแบ่งปันความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเพื่อสร้างการสนทนาที่มีประโยชน์ นอกจากนี้คณะกรรมการนี้จะมีการประชุมนัดแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้เพื่อขับเคลื่อนมาตรการปราบปรามในทุกมิติ ทั้งด้านกฎหมายเทคโนโลยี และความร่วมมือระหว่างประเทศ ซึ่งนายกรัฐมนตรีจะติดตามผลการดำเนินงานด้วยตนเอง เพื่อให้แน่ใจว่าปัญหานี้จะได้รับการแก้ไขอย่างเด็ดขาด สุดท้ายปัญหาภัยไซเบอร์เป็นเรื่องของความเชื่อมั่นความปลอดภัย และศักดิ์ศรีของคนไทย ทุกคน การที่รัฐบาลแสดงความจริงจังในการแก้ไขปัญหานี้เป็นสิ่งที่น่าชื่นชม แต่ผลลัพธ์จริงจะต้องรอดูจากการดำเนินงานของคณะกรรมการในอนาคต